สวัสดีค่ะมาเก็บเห็ดหาเห็ดแล้วหาเห็ดนะ
มาหาเห็ด
สวัสดีค่ะไปย่าไหม
สวัสดีค่ะหนีมาหาเห็ดฟาง
อ่ะเก็บไปโลดเก็บอยู่ไกลๆพุ่นละ
ว่าดอกน้อยหน่อยอืม
เขาบ่ได้
แต่ว่ากระดอกน้อยก็กำลังงามเด้ล่ะ
กำลังงาม
ใส่ถุงพลาสติกเลยนะ
มันนี่บ่ได้เอากระตามาบ่
อันนี้เรียกกระตามาจะถุงมา
ลืม
ถุงไรถุงนี่มันมันเป็นถุงเดียว
ไป หาซอยกันนะพี่น้องเด้อ
ไปตาหักเนี่ย
ตาหักตะแพงเด้อดอกนี่
หมูเธออยู่ใส่ โอ้ตาหักเนาะ
โอ้ดอกใหญ่อยู่เด้อดอก สวยมาก หยิบขึ้นมา โอ้ดอกงามอยู่เด้อเนาะ
อืม
งามงามเลย
สวยอยู่
โอ้ยเล็บแม่
เอาเสนอน้ำเล็บเนาะ เอามีดก่อนฮะ
ดอกมันเอาตะขึ้น
อืม
หน่อยๆอยู่
มันอยู่ใต้ใบดินอยู่ อืม จะได้
ไหนดอกใหญ่มากโอ้สะท้อนแสงด้วยพี่น้อง
อืมเห็นปะ
เดี๋ยวไปย่าเพิ่นเอาเพิ่นพอดอกใหญ่ อย่าเพิ่งเด้อ
อืม
ดอกนี่หาแบบ ได้แบบซึ้งๆใหญ่ๆเลยนะ
สุดซึ้งเลยเนาะ อืม อืม
อยากได้แตะดอกซ้ำนี่เด้
ปุ่นนะป้าดเนาะ
เนาะ ใหญ่คัก
ดอกไงดอกงาม
งาม
ใสๆอยู่เนาะ
อืม
อู้นี่เด็ดสวนห้อยตีน
ห้อยตีนนะสวยปิดเลยนะ
อืม
โอ้ดอกดอกตาหักงามอยู่เด้อ
อืมงามอยู่กำลังแซ่บ
สะท้อน
ดอกไงเนาะ
ดอกไง
สิแนะนำเล็บ <laughs> เออดอกงามค่ะ
เล็บ เอองามงาม มันมันเหยียบเหยียบเหยียบอืม
จมอยู่เนาะ จมอยู่เนาะ อืมแต่ว่ามันบ่ตายได้ล่ะ
เหยียบ อืมเหยียบมันคักโพด
เออดอกงามเนาะ
อืม
สูงหลดกัน
แห้งมั้
บ่บ่เห็น
งามนี่ปะเอาดอกพุ่น
ใช่
พุ่นไม่เห็นบ่ นะคนกับโทรมาเด้อพี่น้องเฮ็ดกับพ่อเด้อพี่น้องเด้อ เห็นบ่ ว่าจังได
เอาโทรศัพท์ฉันหายไปใส่เก็บมา
ก็ไม่เยอะหรอก ตอนแรกมันก็ มันก็ไม่ยอมไง บอกไม่ได้สีถลอกขนาดนี้ บุบเพิ่งงี้
อืม
อืมเอาบางนี่ก็เกิดขวนแต่ปกติบางนี่บ่
อันนี้แม่นเห็ดนางรมบ่บ่รู้
อ่ะเห็นนางร่มตัวนี่
แม่นบ่
บ่แม่น ทำไมหมานจัง
หมานจังเหรอ อืม
โอ้
ดอกงาม
นะ
อืม นี่ดอกนึง
มันกำลังสิพ่นใบไม้เนาะ
อืม
แต่ว่ามันหายากเนาะ
กับกับกับพ่อได้อยู่
เก่งอ่ะ
แม่น
แต่แต่โฮมนี่มันต้องมีอีก
พี่ยะอันนี้มันบ่แม่นเห็ดนางรมบ่
เฮ็ดหยังบุ
เห็ดหยัง
ได้อยู่เด้เนาะ
เอ้ามัน มันคือไม่ดอกอยู่ตารางเลย
มันนั่นมันหัด
โอ้ยดอกตารางกับดอกข้างบนจังซั่นดอกพิการตอน
บ่เด้อ
ดอกงามเด้อ
ดอกงามอยู่เนาะดอกใหญ่พร้อม
อืม ห่างตัวเล็บ
<laughs> นางเล็บนะนางเล็บสุด
ก็ ก็แนะนำสร้างน้ำแม่แม่ล่ะสร้างได้เฮ็ด
<laughs>
ดอกน้อยๆเซ็กซี่เซ็กซี่ เซ็กซี่เกินไปไหม ก็ได้อยู่ แบบเซ็กซี่เซ็กซี่คือเก่านั่นล่ะ <laughs> มาสองดอกแบบเซ็กซี่เซ็กซี่คือเก่า ก็งามอยู่ดอกนี้
อืม
เนาะ
อืม นี่คือบ่ว่างครูหลีแท้
มีบ่มีครูคลีบ่ ไป
คันคันมีอย่างสิดอกบักใหญ่อยู่เด้อขวัญ
หากันต่อ ฮะ
คันมีดอกจังสิดอกบักใหญ่อยู่
แม่นบ่
เพราะหยังเพราะว่าคนท่านนี่มาเหยียบหม่องมันเด้
บ่ก็คือจังเฮาพลอยตรงนั้นเนาะดอกไงเนาะ ตรงที่เฮาบ่เคยได้น่ะมันเกิดขึ้นมา หาต่อพี่น้องหาต่อ
ตอนมันท่านนี่สูงแฮะ
อ่ะๆเก็บออกมา
ดอกงามอยู่เด้อล่ะขวัญ
ดอกงามเก็บลายอยู่ตรงนี้ นี่แม่นบ่ นี่
แม่นตะเหยียบลงตะละนี่ละ มันแห้ง
<laughs> มันแห้งว่ะ
ดอกนั่นก็แห้ง
งามอยู่ดอกนี่เนาะ
ดอกมีแต่ขา
ตะขานี่ล่ะเสียบขายาวๆ
งามอยู่เด้อล่ะ
งามหยิบขึ้นมาบางใบไม้
เอาขาบ่
เอาขาละเนาะ ขายาวแห้ง
ยาวๆบ่
ยาวแล้ว เอาอันนึงมาอันนึงเดี๋ยว นึงเป็นอะไรเนี่ย
อยากคนคือกันให้เนาะ
ฮะ
อยากคนคือเห็ดเนาะ
อยากคนก็เห็ดบ่
ลิ้นแดงจัง
แต่ว่าแต่ว่าเห็นคนกินอยู่ได้นี่
เดี๋ยวน้องคนละอันน้อง
แม่นบ่
อืม
กินบ่ได้บ่
บ่รู้
หุ่นอุ้ยเอเหล่หุ่นเวียหลายหลาย
มึงมา
แตะเบิ่งซิม
อันนี้ผักลิ้นแหลมตัวนี้
ซิมมึงอ้ายกินอีหลีเมียนี่
อืม
เห็นบ่ โอ้ย เฮ้ย
อันนี้
หยิบมา
ดอกใหญ่หาย
ดอกไงผมเลยว่าเห็น
โอ้ย แต่ว่ามันก็มันก็ได้อยู่
นายมาดูสิ ก็ดอกงามนี่เด้อ
เนาะดอกปานนี้แท้ก็คุ้มใหญ่เอานอกขวัญ
บัดนี้เก็บเห็ดแห้งเด้อพี่น้องเอาไปตากเด้
เอาอยู่บ่
นี่ โอ้งามอยู่เด้อ
นี่ดอกนี่
ได้อยู่ได้อยู่ขนาดดอกนึงเอามาแม่น เก็บมา โอ้ขายาว
เอาไปเอากินมันบ่
เอานี่ละมาก
เอาไปปลูก
เอาเก็บเอาโลด
ดอกแบบเหมือนเดิม
เหมือนเดิมบ่ ไทยไก่ๆก็ได้
ดอกเหมือนเดิม สไตล์เดิมเหมือน
ไทยไก่ไทยไก่กะ ดอกซ้ำเก่าเนาะ <laughs> สวัสดีพี่น้องเก็บผักส้ม ไปต้มปลา นี่มันจะเป็นแบบนี้ มาให้ฟัง นี่ รสชาติเดียวกันกับผักติ๋วเลยเด้อนี่สมๆก็หลายพี่ยะ รสชาติดีนะน้องนะ นี่รสชาติดีนะคะนี่อร่อยนะคะ มันยาวเลยอยู่นี่ อุ้ยหลายค่ะพี่อะ เก็บเอาหลายๆเลยไปใส่ตู้แข็งไว้พี่อะ เก็บเอาหลายๆเลยไปใส่ตู้แข็งไว้แต่ใส่แกงเห็ด เนาะ กินกับป่นกับแก้วต้มปลาต้มไก่ ได้เบิดเด้อพี่น้อง อวบพร้อมอยู่นี่ มา เก็บซอยกัน กับปลาย่ามสิได้แล้วเร็วๆ พี่มาเก็บพี่นะ ฮะพี่ ก้มหลายกันเมื่อยปวดขา
ฮะ
ก้มหลายปวดขาลูกเก้ามันกินขาวะ
แล้วก็มันขึ้นบ่
พี่ มันจะเหงายังไงพี่อะ
ฮะ
พี่
งามบ่
งาม อะ
แซ่บ
ต้มปลานะคะ ปุ่น
ดอกกระเทียมเอาไปเอาเอาไป
แล้วกระเทียมมันสิไปเอาไปคั่นสมพร้อม
อันนี้เอาอันนี้ก่อน
ดอกกระเทียมนี่ได้พี่น้องเอิ้นดอกกระเทียมเพราะว่าหมู
หมูเวียดนาม
หมูเวียดนามผ้าเอิ้นดอกกระเทียมดอกกระเทียม บ้านเขามันซื้อกระเทียมมาสั่นกระเทียมนะ มาปามแดงก็สั่งเอาเก็บดอกกระเทียมมาให้แหน่เด้อ ก็เลยเอิ้นแต่ดอกกระเทียมมือว่าคือนาง
พอไป
พี่พี่เงาไปเดี๋ยวซองอันนี้อุออกนะ
อันนั้นมันเจียแล้วบ่เอาดอก
นี่
นั่นแหละมันเจียแล้วอันนี้
เอา
มันบ่มีใบแล้ว
พูดเงาว่าไง
กวนกวนนี่จังสีมันจังบ่เจีย
ไหนแบบไหน เอาเก็บสัน
นี่มันจังบ่เจีย
อันนั้นบ้าแกก็เก็บ มันขึ้นมามันก็เป็นดอกแล้วเนาะ
เออมันขึ้นมาเป็นหยังมันทั้งหนาวทั้งร้อนอากาศมันบ่รู้เรื่องเนาะ
จักสิจังได้
ไป หาเห็ดน่ะ
มาปลาเทระที่เอามันกลุ่มได้เอาทุกอย่าง
เอาหลายๆเถอะ
ฮะ
บางไกลๆน้ำเกิดแล้ว
มองใด เราเราเฮี้ยนผึ่งเขาเจ้าเห็นบ่
มันถึงบ่คะ
เห็นบ่ผลเป็นเฮี้ยนผึ่งเขาเจ้า ก็เป็นธงนางเสียดายพี่น้อง
ขวัญ
ฮะ
มึงจะไปทายเงี้ยถึงเจ้าดิ
เอาบ่
ตัดออกแล้วเราเงี้ยถึง